ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านประธานหอการค้าท่านประธานสภาอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาชุมพรระนองนะครับ ก็ ท่านผู้เข้าอบรมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเป็นโดรนเนี่ย จริงๆบอก300นะครับแต่ว่าเคยไป250ถึง300นะครับมาบินให้พี่น้องชาวผมกราบเรียนนะครับมีผู้ชมที่ได้ดูมีโอกาสดูนะครับตอนงานถนนคนเดิน2วันนะครับก็ดูวันหนึ่งหลายพันคนนะครับเมื่อวานมาบินตกบริเวณด้านหน้าเนี่ยครับมีงานเป็นวิถีชีวิตประจำวันอยู่แล้วผมคิดว่าคงจะเป็นพื้นฐานที่ดีมากที่ได้มาให้เกียรติจังหวัดชุมพรทำกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นที่ไปที่มีโอกาสมีการแสดงบินโดรนตอน 10 โมงแล้วก็ตอนบ่ายมีนักเรียนโรงเรียนประมาณ300กว่าคนนะเอาไปครบแล้วนะก็เลย
การถ่ายทอดเทคโนโลยีโดรนแปรอักษร เพื่อประยุกต์สู่การใช้งานในวันนี้ ตามที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มีนโยบายที่มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาด้านการศึกษา การพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมที่หลากหลายและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ
แล้วก็มีพัฒนาการมาเป็นเรื่องของโดรนนะคะ มีทั้งโดรนเกษตรที่ใช้ในเรื่องของการ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในโครงการสำคัญสำคัญของประเทศ มีในเรื่องโดรนที่เกี่ยวข้องกับการใช้เพื่อการดูแลบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็มีโดรนแปรอักษรที่มีการให้การสนับสนุนต่อเนื่องมาหลายให้เกิดการใช้ประโยชน์ในระดับชุมชน ได้มีโอกาสคุยกับท่านอาจารย์พิสิทธิ์ว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะมีพัฒนาการในเรื่องของการให้ความรู้การใช้ประโยชน์ในเรื่องของโดรนมากกว่าเฉพาะในเรื่องของโดรนแปรอักษรด้วย ก็คือได้มีการเชิญผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการที่ใช้ประโยชน์จากโดรนนะคะในหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดที่เราได้เข้าไปให้ความรู้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะใช้ประโยชน์จากการนำเรื่องของความรู้เรื่องการออกแบบซอฟต์แวร์เรื่องโดรนไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจ อย่างเช่นในเรื่องของชายฝั่งหรือการเฝ้าระวังที่เกี่ยวกับพื้นที่ที่เกี่ยวข้องในการนำกิจกรรมนำนวัตกรรมเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการตอบรับในเรื่องของขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบพระคุณท่านดร.วิภารัตน์ ดีอ่องนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินายวิสาร ภูลศิริรัตน์ครับได้มอบของที่ระลึก ได้เรียนเชิญท่านประธานนะครับได้สัมผัสกับ 2 3 ท่านประธานจะสัมผัสที่ลูกแก้วนะครับ ก็จะมีไฟวิ่งแปรอักษรขึ้นมานะครับ CSA วช นะครับอวจังหวัดชุมพรนะครับ ขอเสียงปรบมือ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นฝีมือของนักวิจัยนะครับของทีมวิทยากรนั่นเองในโรงเรียนนะครับ สำหรับวันนี้เรียนรู้ไปด้วยกันตลอด 3 วันในตัวนะครับ
ลูกสามลำเห็นไหมของ สามเจอแล้วสาม
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ล่วงแล้วหาเจอไหมเจอใช่ไหม
เนี่ยมันก็หล่นตรงนี้แหละ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ได้เป็นไกล
เอา UFO
โอ้
เอาเหรอ เอาแล้วเรามีขึ้นทำไมเนี่ย
โอ้ใหญ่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 
สำหรับกิจกรรม เทคโนโลยีโดรนแปรอักษรเพื่อประยุกต์ใช้งานภาคใต้
คุณอาจารย์มากๆนะครับ ครับกราบสวัสดีผู้อบรมทุกท่านนะครับกับผมได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ โดยมีการจัดกิจกรรมมาทั้งหมด2ภูมิภาคด้วยกันนี้ก็เป็นของโซนภาคใต้นะครับ โดยเราได้นำร่องจาก จังหวัดชุมพรเป็นแห่งแรกในการจัดอบรมนะครับ ซึ่ง ด้านฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งทั้งหมดชื่อว่า100เจ้าเวหานะครับไม่รู้ว่าน้องๆเคยได้ยินหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในเด็กเริ่มเข้ามาแข่งขันช่วงปี 2552 ครับกราบสวัสดีผู้อบรมทุกท่านนะครับ